สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภัสนันท์เดชาเสถียร ชั้นม ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องโภชนาการอาหารที่เหมาะสมกับช่วงวัยรุ่นค่ะ โดยเมนูที่หนูเลือกมาเนี่ยก็คือสุกี้น้ำไก่นั่นเองค่ะ สำหรับเมนูสุกี้น้ำไก่นะคะ ก็เป็นอาหารที่เหมาะกับหลากหลายช่วงวัยเลยทีเดียวนะคะ ทั้งช่วงวัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชราค่ะ เนื่องจากเป็นเมนูที่มีสารอาหารมากมายครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แร่ธาตุ หรือวิตามินนั่นเองค่ะ ส่วนผสมของสุกี้น้ำไก่นะคะก็คือ หนึ่ง เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นๆครึ่งถ้วย สอง วุ้นเส้นแช่น้ำตัดสั้นครึ่งห่อ สาม ผักบุ้งหั่นเป็นท่อนหนึ่งกำมือ สี่ ผักกาดขาวหั่นเป็นท่อนหนึ่งกำมือ ห้า ข้าวโพดอ่อนสี่ฝัก หก ต้นหอมหรือขึ้นฉ่ายสองต้น เจ็ด ไข่ไก่หนึ่งฟอง แปด ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ เก้า ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ สิบ น้ำจิ้มสุกี้ตามชอบ และ สิบเอ็ด น้ำซุปไก่ครึ่งถ้วยค่ะ ในส่วนของวิธีทำสุกี้น้ำไก่นะคะ ก็คือ หนึ่ง เริ่มจากตั้งหม้อใส่น้ำซุปไก่จนเดือด ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ และใส่ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สอง ตีไข่ไก่ในถ้วยแล้วค่อยๆเทลงหม้อ ปรับไฟให้อ่อนลง สาม พอน้ำเดือดอีกครั้งก็ให้เติมเนื้อไก่ที่หั่นแล้วลงไปนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นและผักที่หั่นเตรียมไว้แล้วรอจนผักสุกค่ะ สี่ นะคะ ตักใส่ชามเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสุกี้ตามชอบค่ะ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ก็คุณค่าทางโภชนาการของสุกี้น้ำไก่ในปริมาณหนึ่งจานเนี่ยจะมีพลังงานทั้งหมด สองร้อยหกสิบจุดห้า กิโลแคลอรี่ค่ะ โปรตีน สิบสอง กรัม คาร์โบไฮเดรต สี่สิบเอ็ด กรัม และไขมันทั้งหมด ห้าจุดห้า กรัมนั่นเองค่ะ นี่ก็คือข้อมูลทางโภชนาการอย่างละเอียดของสุกี้น้ำไก่จำนวนหนึ่งจานนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ